เรียนเชิญคุณป้านะครับเล่าให้ฟังหน่อยแล้วครับ
ฮัลโหลได้ยินก่อน
ดังครับดัง
สวัสดีเจ้า สำหรับคนที่มางานนี้เนี่ย ตั้งแต่ประธาน และก็ขอให้มีความสุขกัน ป้าเป็นคนเมืองเพราะฉะนั้นขออู้กำเมือง แต่ก่อนที่จะอู้เล่าเรื่องหลวงพ่อเนี่ย ก็ขอ ชื่นชมยินดีผู้จัดงาน ที่คราวนี้50 ปี มูลนิธิ ซึ่งป้าไม่ได้มา2 ปีแล้ว ป้าติดตามหลวงพ่อมาตั้งแต่แรก ทีนี้ก็นักใจอยู่ว่า30 ปีที่จะฮื้อบูเนี่ย50 ปีที่จะอู้เนี่ยมันจะ
ไม่ต้องเอาลงต่ำหน่อย
ใช้เวลาแค่30 นาทีนี้ถ้าจะบ่ไหว ก็จะอู้ไปเรื่อยๆก่อนอื่นที่ขอชื่นชมกับผู้จัดงานวันนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยและอลังการ สมกับที่เป็น ลูกหลานของหลวงพ่อ ป้าเป็นคนเมือง ติดตามงานของหลวงพ่อตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็ อยู่มาเรื่อยๆก็หาหยุดงานส่งลูกมาแตนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว สวัสดีเจ้า การที่หลวงพ่อเปิ้ลมีนิสัย แปลกจากพระสงฆ์ทั่วๆไป ส่วนมาก คือเปิ้ล ได้ติดตามผู้ว่าราชการ พลเอก นิรันดรชัยนามไปตรวจเยี่ยมหมู่บ้านในเมืองเชียงใหม่ หลายๆครั้งแล้วเปิ้ลก็ได้หันว่าการที่ละอ่อนอยู่บ้านนอกเนี่ย โรงเรียนเมตตาศึกษาซึ่งเปิ้ลรับผิดชอบอยู่ นำละอ่อนชาวบ้านเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วก็ดิ้นรนในการที่จะอยู่มีชีวิตอยู่ในเมือง บ่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้ออกไปปิ๊กไปอยู่พัฒนาบ้านตัวเก่า เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเปิ้ลก็มีความคิดว่าน่าจะ เอาครู ไปแนะนำชาวบ้าน ก็ฮับ เพื่อที่จะสอนแนะนำการเกษตรที่ เขาชาวบ้านเขาก็ทำไป ครั้งแรก มูลนิธิ ไปเปิดมูลนิธิอยู่ที่วัดป่าแดง อำเภอดอยสะเก็ด หมู่บ้านป่าไม้แดง บ้านป่ายางและ บ้านห้วยบอน มูลนิธิแรกที่เข้าไปช่วยก็คือมูลนิธิเอเชีย เอาเงินไปช่วยสร้างศูนย์เด็กเล็ก หลังจากนั้น2 ปี เปิ้นย้ายมาอยู่ที่นี่ที่วัดป่าดาราภิรมย์ในฐานะเจ้าอาวาสก็ย้าย มูลนิธิมาอยู่ที่นี่ มูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทเอา ครูเกษตรมาสอนชาวบ้าน ช่วยเขาเพื่อให้เขาช่วยตัวเก่า แล้วเปิ้ลก็บอกว่า เศรษฐกิจจิตใจต้องแก้ไขพร้อมกันเปิ้ลไม่ได้ขยายงานแต่งานมันขยายตัวเอง ต่อมามี อาสาสมัครของมูลนิธิ Bread for the World มาหางานของหลวงพ่อก็ดีใจแล้วก็ส่งเสริม บอกให้หลวงพ่อว่าให้เจ้าหน้าที่เขียน โครงการไปเปิ้ลมีเงินให้200,000หมู่เจ้าหน้าที่ยังเกิดมาไม่เคยเขียนโครงการ ก็เขียนไปตามภาษา ก็ได้เงินมาเรื่อยๆหลายปีเข้า ก็มีมูลนิธิเฟรดริกดอร์มัน โดยคุณคลาสเบเทนเฮอร์เซน เปิ้ล เสร็จงานที่ตุ้งหัวช้างเปิ้ลก็มาทำงานที่มูลนิธิเฮาต่อ ทุกวันจะมีคนมาดูงาน แล้วก็ มหาวิทยาลัยต่างๆก็หันงานที่หลวงพ่อได้ทำไป ก็ส่งนักศึกษามาฝึกงานอยู่ตลอด หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้ ตั้งงานขึ้นแต่งานมันจะ ก้าวหน้าไปเอง งานมันขึ้น สามารถที่จะทำช่วยชาวบ้านได้นักขึ้น ก็เมื่อมีเงินนักขึ้น ก็ตั้งเงินทุนหมุนเวียนให้ชาวบ้าน ตั้งเงินทุนหมุนเวียนมีธนาคารเข้า แล้วก็ มีศูนย์เด็กเล็ก ก็มีหน่วยเมตตานารีที่ อาศัยอยู่ในมูลนิธินี้มูลนิธิได้ซื้อที่ไว้ ประมาณ3 ไร่ แล้วก็ได้สร้างอาคารขึ้น โดย เฟรดริก นอร์มัน หลังจากนั้น ก็มีมูลนิธิ นายห้างโรงปูนผู้หนึ่ง คือเปิ้ลเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ เปิ้ลมีเงินที่จะสร้างอาคาร เปิ้นก็มาห้างเนี่ยห้างสร้างอาคารขึ้นคือ ฮ้องว่านายห้างโรงปูนผู้หนึ่ง หลังจากนั้น การพัฒนาชาวบ้านก็เป็นไปตามปกติ หลวงพ่อจะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ทุกเดือน แต่ละเดือนที่มีการประชุมหลวงพ่อจะมารับนิมนต์ไปที่อื่นเลย หลวงพ่อมาเป็นประธานแล้ว ได้ ซักไซ้เจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานว่า มีปัญหาอะไรอย่างที่ไหนห้อง ก็ได้รับ แก้ไขปัญหาโดยเปิ้น มูลนิธิ เจ้าหน้าที่คนอื่น ช่วยถกปัญหากันขึ้นและในที่สุดตัวเปิ้ลก็เป็นคน ตัดสิน เปิ้ลมาเคยหยุดยั้งในการประชุม ที่ป้าเข้ามาร่วมเนี่ยความจริงเพราะว่าลูก ใหญ่แล้ว แล้วก็ สามีก็ไปทำงานต่างจังหวัด ป้าก็เลยมีเวลา ป้าเข้ามาช่วยใน โดยที่จะมาขอรับหน้าที่อย่างแต่เปิ้ลบอกว่า ถ้ามาเป็นกรรมการ ก็มาสามารถที่จะ จัดแจงกับเจ้าหน้าที่หรือกิจการต่างๆได้ ก็เลยได้เป็นกรรมการก่อตั้งมูลนิธิ เมื่อเริ่มแรก แต่ ป้าเป็นกรรมการ ชนิดที่ว่าดูแล ใกล้ชิดเข้ามาเกือบจะทุกวัน แล้ว ก็จัดตั้งกลุ่มเมตตานารีขึ้นโดย ไปสอน สมาชิก มีเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ก็ ซื้อ สั่งให้ทำแบบ บ้านท้องว่าใหญ่เป็นงานฝีมือที่มาเหมือนกับการทำทั่วๆไป เขาก็ขายได้ แล้วในที่สุดก็ตั้งเป็นศูนย์หัตถกรรมเมตตานารี ก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งที่ได้ทำงานกันมา แล้วหลังจากนั้นเมื่อมีเงินก็มี ธนาคารเข้า มี เงินทุนหมุนเวียน มีเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตามชาวบ้าน และวันหนึ่งคุณหมออุทัยสนธินันท์เปิ้ลก็บอกว่าเพื่อนเปิ้ลเนี่ยมีลูกแล้วก็เขา ไปดูทำนายว่าจะอายุมายืน ก็ขอ กึดขอไทยชีวิตวัวควาย ก็เอาวัว มาไทยชีวิต ขายอยู่ละไว้ในวัด เพราะมันคนอื่นก็นิยมนักขึ้น ในเมื่อทำมาแล้ว หลวงพ่อเปิ้ลก็บอกว่ามหูจะเอา งัวควายไปอย่างก็เลยเอาเกิดโครงการธนาคารงัวควายขึ้นเอาแจกคือชาวบ้านแล้วก็มีกฎเกณฑ์ เมื่อทำมาเรื่อยๆ ก็จนกระทั่ง มีคนหูจักนักขึ้นมีบัตรศรัทธานักขึ้นมีคนมาดูงาน บ่อยๆมหาลัย หลายมหาลัยก็ฮือ ปริญญาหลวงพ่อ แล้วก็ส่ง นักศึกษามาฝึกงานทุกปี ความเป็นไปอย่างนี้ก็เป็นไปเรื่อยๆผ่านมาก็เกือบ20 ปี 30 ปี ก็มีคุณหมออรวรรณคุณวิสาร เปิ้ลก็มาหาหลวงพ่อบอกว่าเปิ้ลมีเงินทุนที่จะ ขอสร้างโรงเรียน ป้าก็บอกว่า หลวงพ่อมีโรงเรียนเมตตาศึกษาอยู่แล้วแต่เปิ้ลบอกว่า พี่สาวเปิ้ลเป็นครูโรงเรียนสตรีพุทธาราม และมีกองทุนที่จะให้ป้าก็เลยเจิญเปิ้ลมาที่มูลนิธิ แล้วเจ้าหน้าที่ทำโครงการขึ้นมา เปิ้ลก็ตกลงยินยอมในการที่จะ ตั้งโรงเรียนสตรีแต่มันบ่ถูกกฎเกณฑ์ของ ทางการ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าสถาบันพัฒนาเยาวสตรีในชนบท มา มีนักเรียนอยู่20 กว่ารุ่นแล้ว โดยที่เปิ้ลกระจายเงินให้ ทุกครั้งทุกปี ซึ่งตอนนี้เปิ้ลก็ มรณะไปแล้ว ก็มีหลานซึ่งเป็นผู้แทนอยู่เขาก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือจาก มูลนิธิน้ำทองคุณวิสาร นี่เมื่อหลวงพ่อเปิ้นละสังขารไปแล้ว หมู่เจ้าหน้าที่ก็ มามีภัยที่จะเป็นหลัก ก็ต้องพยายามเปิ้งตัวเก่าแต่เงินทุนก็ลดน้อยลง เนื่องจาก เฮามามีพระที่จะยืนหยัดอยู่ ต่อสู้เพื่อเรา จนมาถึงบัดนี้ ได้50 ปีแล้วหลวงพ่อ มรณภาพไป10 กว่าปีแล้ว ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ50 ปีของมูลนิธิ ป้าก็ คิดว่า คงจะมีคนที่เปิ้นหันคุณค่าของการทำงานแบบพระสงฆ์ ที่ พัฒนาจิตใจชาวบ้าน แล้วก็ดีใจที่ได้หันคนมามากมายกายกองมาช่วยกันจัดงานด้วยใจจริงมีความสุข ก็หวังว่า มูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทก็คงจะอยู่ต่อไปได้ แถมเรื่อยๆขอฝากงานตึงหมดให้กับหมู่พวกเฮา เต้อยู่ในนี่จะช่วยได้โดยวิธีใด ก็ต้องช่วยกันคิดช่วยกันนะ ป้าเคยเขียนจดหมาย ถึงผู้ใหญ่ อย่างคุณทักษิณที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ้ลบวชกับหลวงพ่อ เขียนเล่าให้เปิ้ลฟังและขอคำแนะนำ แต่ เข้าใจว่าจะมาถึงตัวเปิ้ล ป้าก็พยายามที่จะติดต่อคน ที่เป็นผู้ใหญ่ ในประเทศเฮาเนี่ย และคิดว่า หวังว่าพวกเฮาคงจะช่วยกัน ประเดี๋ยวนี้ก็มี ท่านพระครูออด ที่มาช่วยเรื่องไทยชีวิต เรื่องการทำงานอะไรอย่าง แต่ก็ หวังว่าคงจะสืบสานงานของหลวงพ่อได้ต่อไป ก่อนที่ป้าจะตายก็คงจะได้พบ จะได้หันว่ามีเรื่องใหม่ๆเข้ามา ขอขอบคุณเจ้า โมโหจะอู้ต่อไปไว้ใด
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณยายลาวัณย์ จรรย์สืบศรีนะครับสำหรับคุณยายลาวัณย์นี้นะครับก็ ตอนนี้ก็ สิริอายุเกือบ90 ปีแล้วเนาะครับก็ติดตามหลวงปู่นะครับมาตั้งแต่
เดี๋ยวไปจะ
นานมากนะครับแล้วก็เป็นเลขานุการคณะกรรมการของมูลนิธินะครับมาโดยลำดับนะครับไปวันนี้นะครับก็มี เมตตานะครับมาเล่าเรื่องย้อนหลังนะครับเพื่อกับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ได้ฟังนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณยายลาวัณย์ จรรย์สืบศรีเป็นอย่างสูงนะครับ ป้าครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่และกรรมการบริหารมาถ่ายรูปกับคุณป้าบนเวทีนี้เลยเนอะ น้องๆเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับอยู่ตังใดมาครับเรียนเชิญมานี่เลยนะครับเพราะว่าคุณป้ามาได้มาหาเฮาบ่อยนะครับ2 ปีนี่กำลังมาวันนี้เนาะ เชิญทุกคนเลยครับเชิญทั้งเจ้าหน้าที่น้องๆอดีตเจ้าหน้าที่โดยวันนี้มาหลายคนนี่นะครับมารายงานตัวหรือยัง เนาะ คณะกรรมการบริหารด้วยครับถ้าท่านใดอยู่บริเวณนี้นะครับเรียนเชิญนะครับ
ยังไม่ได้ถามป้าเลยสี
มา
แล้วเดี๋ยว
เดือนละ
บ่ไหวแล้ว
สักครู่จะมีวิธีมีการเสวนานะครับเรียนเชิญทุกท่านมานั่งที่เก้าอี้รับรองเลยหลังจากเสวนาเสร็จเขาจะแจกผักปิ๊กบ้านกันทุกคนเลยครับ
สวัสดีครับจำได้ก่อนนี่
ใครอะ
เรียนเชิญทุกคนเลยเนอะถ้าใครบอกมานั่งในนี้นี่มาได้นะเนาะ
พนม พนม
ไม่ได้นี่กิจการเธอยังมีอยู่
นะครับ
ครับครับครับ
อ่ะมาช่วยมูลนิธิ
ทุกคนเลยเนอะ
รายงานตัวแล้ว
นะ
รายงานตัวแล้ว
แน่นอนแต่แล้ว
อันนี้มาจากหาดใหญ่เลยนะคะ มาเพื่อร่วมงานนี้ ค่ะ
นี่
เชิญคณะกรรมการด้วยนะครับเชิญคณะกรรมการโดย
นี่ เจนเลยเจนเลย
เรียบร้อยเนาะ
แล้วงานแล้วจะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วงานแล้วจะ
กล้องใหญ่ค่ะกล้องใหญ่ค่ะ
ฮะ
มองกล้องค่ะ มองกล้อง
สอง ใครยิ้มให้จะหน้าตาดีนะครับ
ใครเหรอ
ตอนนี้เป็นไลฟ์สดอยู่เนี่ย
หนึ่งสองสาม ใครยิ้มให้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับรวยๆหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับ ยิ้มกว้างๆนะครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณเจ้า
โอเค ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณป้า
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าคุณป้า